สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ ตอนนี้จะเป็นบลูทูธรถยนต์รุ่น MP-X หนึ่งห้าสอง แต่งไฟ RGB รอบวงสีไฟสลับเปลี่ยนสีกันไฟสามารถปรับเสียงได้ด้วยนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ ขนาดของเขาจะกว้างอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตรยาว เจ็ดสิบมิลลิเมตรสูง หนึ่งร้อยมิลลิเมตรสามารถควบคุมการทำงานป้องกันไฟกระชากป้องกันการจ่ายไฟเกินป้องกันความร้อนในการใช้และป้องกันไฟลัดวงจร การใช้งานของแต่ละปุ่มนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นการเล่นเพลงก่อนหน้า ฝั่งขวาจะเป็นการเล่นเพลงถัดไป อี คิว จะเป็นการเพิ่มลดความถี่ของเสียง ส่วน FM นะคะจะเป็นโหมดของวิทยุ ส่วนปุ่มตรงกลางนะคะจะเป็นโหมด FM TF การ์ด USB เล่นเพลงหยุดเพลงรับสายวางสาย หากลูกค้าหมุนไปทางซ้ายนะคะ เพื่อลดระดับเสียง หมุนไปทางขวาจะเป็นการเพิ่มระดับเสียง สามารถชาร์จเร็วได้ถึง สอง ช่องเลยนะคะ ส่วนช่อง หนึ่งจุดศูนย์ เอ จะเป็นช่อง USB A เล่นเพลงจากแฟลชไดรฟ์รองรับไฟล์ เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอ วี และ FLAC แรงดันไฟฟ้านะคะจะอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ สินค้าตัวนี้นะคะ รองรับสัญญาณ FM Bluetooth ห้าจุดศูนย์ TF การ์ดติดตั้งง่ายใช้ได้หลากหลายอุปกรณ์เลยค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ